ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้จะมีเรื่องมาบอกนะฮะ ไม่ใช่ จาก เอ้ย ไม่ใช่ สักครู่ สักครู่นะ ก็ขอบคุณนะครับ ที่ชอบที่ชอบในตัวผมหรือว่าติดตามในตัวผมนะฮะสามสิบเจ็ดคนก็ถือว่าเป็นการดีแล้วนะครับ ก็ผมขอขอบคุณในตรงนี้เลยนะฮะ ถึงแค่นี้มันอาจจะไม่ดี คนอื่นอาจจะเห็นว่ามีมันมีค่าน้อยนะฮะ แต่สามสิบเจ็ดคนผมทำได้ถึงขนาดนี้ ผมก็ขอขอบคุณแล้วครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปขอบคุณนะครับ ก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงนะฮะ กับซับที่ได้มาขนาดนี้นะฮะ ผมไม่ได้สนระยะเวลาอะไรนานมาก ผมไม่ได้สนคนดูนะฮะ คือคือสนคนดีนั่นแหละ คือก็ขอขอบคุณมากครับ เดี๋ยวช่องนี้จะมีกิจกรรมอะไรดีๆ มาแจกแล้วจะมาบอกกันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวเวลาแบบถ้าคิดอะไรออกเดี๋ยวจะหาอะไรมาทดแทนนะครับ แบบเป็นกิจกรรมอะไรอย่างนี้นะฮะ อ๋อ เดี๋ยวจะบอกด้วยนะฮะ ประมาณ เออ จะบอกทำไมข้ามเดือนเลย เออ บอก บอก บอกไปเถอะ โอเคนะ คือประมาณเดือนตุลานะฮะ โอ้โห ข้ามไปสองเดือนเลยนะฮะ เดือนนี้กับเดือนหน้านะคะ แล้วก็ตุลา โอ้โห ผมจะลง เริ่ม เริ่มทำนะฮะ เซิร์ฟ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่เริ่มทำเซิร์ฟ จะเริ่มทำซีรีส์ Minecraft เอาชีวิตรอดแบบ hardcore นะครับ ก็คอยติดตามชมกันด้วยนะครับ ก็วันนี้แค่มาแค่พูดแค่นี้ละครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ถ้าใครเห็นว่าเป็นเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรครับ แต่สำหรับผมเห็นมากเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปมาการมาบอกการขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ที่ผมได้ขนาดนี้ ครั้งหลังผมไม่ใช่ข้างหลัง ต่อไปนี้นะครับ ผมจะตั้งใจให้มากขึ้นนะครับ ในการแคสเกม ผมจะตั้งใจให้มากขึ้น เพราะตอนนี้ผมเริ่มมีจิตใจ ผมเริ่มมีกระจิตกระใจที่จะทำแล้วฮะ เมื่อก่อนจะไม่ค่อยมีเพราะซับไม่ค่อยมีนะ เดี๋ยวนี้เริ่มมีแล้วครับ มีทั้งคนดู มีทั้งซับ ผมชอบและผมพอใจในสิ่งนั้น ถึงคนดูอาจจะไม่ถึงร้อยคนผมไม่ว่าครับ แต่ผมพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีแล้วนะฮะ ก็วันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ